อันนั้นนะ บอกอย่าไปซูน หมอแต่หลอนนะนี่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกับบ่าวเล็กอีกแล้วพี่น้อง กับบรรยากาศอยู่ข้างเฮือนคือเก่ามื้อนี้ หยุดเวียกบ่ได้ไปทางใด บ่ได้ลงคลิปวานนี้ก็เลยว่าคิดฮอดทุกคนจ้อยๆ คิดฮอด FC วันสุดท้ายของเดือน แล้วก็สุดท้ายของปี สิเข้าปี 2024 แล้ว มื้อนี้บ่าวเล็กมีเมนูตำปลาหมึกพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกกะซื้อ 55,000 กะเป็นเงินไทยกะจักร้อยละ แพงขนาด แต่ว่าได้น้อยเดียวหนึ่ง มันซื้ออยู่บ้านบ่าวเล็กมันแพงพี่น้องเอ้ย เอามา ก่อนอื่นเบิดบ่าวเล็กก็ต้องขอบคุณ FC เบิดทุกคนที่คอยซัพพอร์ตและเติมกำลังใจให้บ่าวเล็ก จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง มา เมนูง่ายๆ แซ่บๆ ก็โดนๆ กินเทื่อ เพราะว่าเฮาก็บ่มีทุนซื้อเนาะ สิไปลงทุนคือเพิ่นก็เฮาก็บ่ได้ เพราะว่าบ่าวเล็กถ่ายแต่ละคลิปก็บ่าวเล็กเอาเงินบ่าวเล็กเองเนาะ เพราะว่าบ่าวเล็กก็ยังบ่ได้รายได้จาก YouTube หรือว่าทาง เพราะว่าทางเป็นทาง TikTok ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ เพราะว่าบ่าวเล็กก็เล่น TikTok คือกัน แล้วก็ทางเพจ เพจก็ตั้งขึ้นมาใหม่ เอามาพี่น้อง บ่ว่าหลาย โอ้ ผักแก้มก็มีบ่หลาย ผักสลัด โอ้ มาแต่ทางใดอีกบาดนี้ ฮะ บ่ โพดโพ มาเบิ่งดูนี่ แถวก็หลานชาย เบิ่งแหน่ บ่ได้มีทางหน้า โอ้ โลมมาบาดนี่ มาแต่ไสเกาะ มาแต่ทางใด
มาแต่หลิ้น
มาแต่หลิ้น ปาดโต
ออกสิ
บ่ได้ไปสวดมนต์ข้ามปีบ่
บ่
หึ บ่ได้ไป มา มา แซ่บๆ เอา กินบ่นี่
กิน
ลงมือเลย ลงมือเลย อันนั้นนะ บอกอย่าไปซูน หมอแต่หลอนนะนี่
ว่าสิ
มึงอย่าไปเตะมัน เห็นบ่ เว้าไปเลยเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เอ้า จั่งใดก็ต้องขอโทษหลายๆ มา ย้ำเข้ามา
มาเลย
นี่ ผู้ กัน ถ้าจะเข้าคลิปนำเขา ลุยเลย
ปักหลัง
ฮะ เข้ามา หมุนเข้ามา โอ้ แซ่บขนาด กินแบบอบอุ่นพี่น้องเอ้ย มันบ่หลาย แต่ว่าเฮามีหยังก็ให้กันกิน เอา เฮาถือสิบ่ได้กินเนาะ ไปเบิ่งคนกินแซ่บๆ เฮาก็ดีใจเลย ตาโตห่อได้นั่นนะฮะ อุ้ย มา ค่อยกิน ค่อยกิน มันคลิปมันสิจบไว กินไว เห็นบ่ โอ้ สวดมนต์ข้ามปีบ่มื้อแลงนี่วะ สงสัยบ่ได้ไปอยู่ ยันตุ้มผ้าห่มอยู่เฮือนอยู่ ปาโต คักขนาดเตื้อกิน อุ้ย สั่งนำเขา แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิได้น้อยปานนี้เนาะ <laughs> เป็นไง กรุบดีเนาะ กินส่ำนี้ไปก่อน มีรายได้ก่อนจั่งสิจัดกว่านี้
เอาละ มันก็บ่กลางว่ะ
เบิ่งๆ พี่น้อง ฮะ ครับนี่ เอากรุบๆ ดู บ่ได้กินแต่โดนแหละ มาโต แซ่บๆ
อื้อหือ
บรรยากาศอยู่ข้างเฮือน พอดีมื้อนี้มันวันหยุด มันเป็นวันอาทิตย์ ก็เลยแบบ ชุมเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียน
บ่าวเล็กตัดให้กินบ่าวเล็กเด้อ
เป็นไง
สุดยอด
สุดยอด
เป็นแต่สุดยอดสมุนไพรจริง
มา ห่อคักขนาดเลย เหลือบ่เห็นได้ฮะ เห็นแต่แขน
ของเราไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวจะเห็นแต่แขน โต สลัด เบิ่งในน้ำมันนี่ เบิ่ง กรุบๆ ด้วยนี่ โอ้ มาพี่น้องมา กินหลายคนมันแซ่บ
คักละ อื้อหือ
เป็นไง เผ็ดบ่ เผ็ดพอดีกิน
นี่ออกคุม
ผักกาดนี่
ชอบแพ้เลยพี่น้อง
ใส่บ่วงมันบ่แซ่บ ใส่มือ ใส่น้ำนี่ จวดๆ โลดนี่
กรุบกรับกรุบกรับแล้ว
อยู่บ้านบ่าวเล็กขายมันขายแพงพี่น้องเอ้ย มันบ่คืออยู่ทางฝั่งไทย รสชาติดีขนาด ไปให้ต่อบัดนี้
ไปต่อ
ไปต่อ ไปต่อหรือหาแนวมากิน อืม นะครับ จวดขนาด
ขอเรียกไปตรงเลย
อืม อืม แตกทะลุผู้พ่ายเลย
มาเผ็ดแห้ง
โอ้ น่ะ แบ่งเพื่อน กลิ่นอยู่ใช้เมืองแต่ละมื้อ หึ กลิ่นอยู่ใช้แต่ละมื้อ
ไปบ้าง
เฮ้ย เพิ่นบ่ได้เข้าคลิปนำหลายคลิปแหละ
ไปนะแก
<laughs> เป็นไง เผ็ดนะ เมื่อกี้น้ำข้าวเจ้าหั่นเด้ มันก็เซาเผ็ด
มาแต่จะยังหาย ก็ยังแต่หาอะไรอยาก ไปแกะเกลือไป เฮ้ย มึงอยากกินน้ำเด้อ
เผ็ด
โอ้ย เตะเตือนแล้วอ้อมเมือนนี่มันก็เศร้าเลย
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กก็สิขอลาตัวไปก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ มีหยังก็กดให้มันเบิดพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กในการทำคลิปต่อไปเนาะ เอา จั่งใดก็ฝากรับชมคลิปแหน่เด้อพี่น้อง อย่าสู่เลื่อนผ่านหลาย
โอ้ย ตรวจจวด
ยามใดเด้พี่น้องสิผ่านเนาะเขา โอ้ย เตื่อย ตอนนี้ก็ยังบ่ผ่านกฎยูทูบเพียง เฮ้ย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จบไป 55,000 กีบ คลิปต่อหน้าเนาะ ว่าสิถ่ายคลิปหยัง ก็ถ้าลุ้น ถ้าติดตามชม โธ่ อยู่สวนพุ้นเด้ แม่น เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอมุกขอบใจทุกคน ตกเผ็ดพี่น้องเอ้ย เอ้า สำหรับปีใหม่นี้บ่าวเล็กก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา บ่ให้ขาด เอาพี่น้อง ลาไปก่อน บ่มีหยังหลาย กล่าวคำว่า สบายดี